เป็นชาวสวนนี่มันเหนื่อยจริงๆเลยว่าไหมตุน ก็ว่านั้นเลย อยากได้กระถางที่ไม่ต้องรดน้ำจังเลย <sighs> เหนื่อยใจ มาทำงานต่อ ปิ้ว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  ดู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  ดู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 ตุ้ม อ่าอ่า อ่า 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 อ่าตุนนายเห็นนั่นหรือเปล่า ฉันว่าอย่านะโป นายกำลังไปไหน ดึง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 นี่มันคืออะไรอะตุนจะว่าไปมันทำงานยังไงอะแล้วมันประกอบด้วยอะไรบ้างอะงั้นเดี๋ยวเราไปใส่ในเครื่อง Time Object กันดีกว่าไหมตุนจัดไปเลย มาเริ่มกันเลยตุนเปิดเครื่อง อุปกรณ์ ปิ้ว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  ขั้นตอนแรกให้นำขวดน้ำมาตัดเป็นสองท่อนโดยนับจากฐานขึ้นไปแปดเซนติเมตรเมื่อตัดเสร็จแล้วนำผ้ามาเช็ดให้แห้งภายในขวดขั้นตอนที่สองนำขวดน้ำที่ใหญ่กว่าขวดแรกตัดที่ฐานขวดสูงขึ้นนับจากฐานสามเซนติเมตร แล้วตัดให้เรียบร้อยเสร็จแล้วนำผ้ามาเช็ดภายในให้แห้งทำเป็นฐานรองก้นขั้นตอนที่สามนำไม้ไอศกรีมสิบแท่งมาต่อเป็นฐานให้พอดีกับฐานรองก้นไม้ไอศกรีมด้วยปืนกาวดังรูปที่เห็นทำทุกอย่างเหมือนกับอันแรกขั้นตอนที่สี่ นำฐานรองก้นไปติดกับขวดที่ตัดไว้ด้วยปืนกาว ก่อนจะติดให้นำคัตเตอร์เจาะรูที่ก้นแล้วนำไปติดกับก้นขวด ขั้นตอนที่ห้า นำไม้ไอศกรีมที่ทำไว้มาติดกับกระถางที่ทำ ขั้นตอนที่หก นำไอศกรีมติดที่ด้านล่างไม้ไอติมตามรูปทำอย่างนี้ข้างบนด้วยจนสำเร็จ ขั้นตอนที่เจ็ด นำขวดอีกขวดหนึ่งมาเจาะรูด้วยเข็มคัตเตอร์หรือตะปูก็ได้ เจาะให้สูงกว่าฐานประมาณ สี่ เซนติเมตร แล้วนำไปติดที่ด้านบนของฐานไม้ไอศกรีมด้วยปืนกาวดังรูปที่เห็น ถือเป็นอันเสร็จ
อินเสิร์ตต้องมาแล้ว
จัดไปไฟกะพริบ
ว้าว อย่างนี้นี่เอง แล้วเราควรตั้งชื่อสิ่งประดิษฐ์นี้ว่าอะไรดีอะโป อ่า อืม อืม กระถางอัตโนมือ เป็นความคิดที่ดี เฮ้ย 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 กระถางกระกระกระถางบินได้ ไม่นะ กระถางอัตโนมือ ผลงานชิ้นนี้จัดทำโดย กิตภาส แก้วเจริญ และณัฐวัฒน์ มิ่งขวัญ